How can I not see it? Hello แวะมา say hi แป๊บหนึ่ง พี่ตา ไม่ต้องไลฟ์คู่จ้า <laughs> มีคนอุ้ยก็ตกใจ ใช่ ขอดูพี่กัดหน่อย Why? Why?
I'm working, baby.
That was not work, okay?
It's work.
เมื่อกี้คือแบบ ไม่น่ารัก You don't do that. เพิ่งดูคลิปพี่ก๊อตแอบถ่ายใช่ เรากำลังอินกำลังสนุกเลย ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ Thank you.
What?
I tried my best. Hello, hello. กลิ่นลอยมาเลย นี่พยายามนั่งห่างอยู่สักแป๊บหนึ่งค่ะ เร็วสวัสดีก่อน
ดีครับ
ขมคอเลย
อย่าเวอร์อย่าเวอร์
เสียงเมื่อกี้
ทำเป็นไม่เคย
No ตดดังมากใช่ค่ะ นั่งใกล้ๆแป๊บหนึ่งนะขอเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนั่งใกล้ค่ะ ขอแป๊บหนึ่งรอให้แบบสถานการณ์มันดีขึ้นสักนิดนึง Hello Vietnamese fans. Hi hi.
จริงค่ะ คุณก็เป็นคนชอบแกล้ง แกล้งทุกคน แกล้งตลอดเวลา แกล้งแบบไม่มีเหตุผล
It's not true.
Yeah, you are.
It's not true.
Yes, it's true.
It's not true.
It's true.
It's not true.
อ่ะแล้วแต่เออเออไม่ true ไม่ true you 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 ถูกต้องเสมอ
โอ้ยอยู่ทำให้ไอต้องทำงานใหม่เลย
อืมทำไป อันนี้ใช่ไหมคะ รูปนี้นะคะ โบไปแฮปจากบ้านคุณเขามา สวยเนาะมันเหมาะกับห้องมากเลยอะแบบ perfect เย้มีมีคนชมรูปอยู่ด้วย
ขอบคุณครับ ขายนะ ถ้าขายก็หิ้วจากบ้าน
No ไม่ให้ <laughs> เดี๋ยวก่อน
ขายขายอยู่ ไม่เผื่อเขาอยากได้รูปอื่นมีขาย
ฝนตกค่ะ ฝนตก ฝนตกหนักมาก อากาศเย็นเลยคิดถึงคุณอำพลแล้วค่ะ เร็วๆนี้เนาะ
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
มาแน่อำพล
เราก็อยากดูเหมือนกันว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไงอะแบบคาใจอยากดูความน่ารักของคุณอำพล
บอกเลยว่าเดี๋ยวอำพลจะได้กับลือ
ไม่ใช่เลยทำไมอะ
มันได้กับลือ แล้วก็กลายเป็นซีรีส์วาย
เราคุณอำพลนะคะ อยากให้พี่โบกับพี่ก๊อตเล่นละครคู่กันเป็นฉากแบบผู้หญิงเก่งแหมทำไม
<laughs>
ผู้หญิงเก่ง ผู้ชายต้องตามง้อผู้หญิงทั้งเรื่อง แล้วก็ให้ผู้หญิงขี่หลังทั้งเรื่อง
เป็นผู้ชายขี่ได้เหรอ
No เดี๋ยวก่อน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 หนูส่องไอจีพี่ก๊อตทุกวันเลย รอพี่ก๊อตอัปเดตนะคะ
พี่ก๊อฟก็ไม่อัพสักทีพี่ก๊อฟไม่เล่นโทรศัพท์เลย พี่ก๊อฟบ้างานค่ะ
อาดวง พี่นุชก็บอกว่าเป็นละครแนวตบจูบค่ะ เราจะต้องต้องเราตบแหละเขาตบเราน่าจะไม่รอด
ไอ้ไอ้ให้ตบอะ
ตบแล้วต้องตามจูบอยู่อย่างเงี้ยเหรอเพื่อ
ไอ้ตบปุ๊บยูทูบปั๊บ
ผู้ชายคนนี้เซ็กซี่นะพี่นุชฮัลโหลวันไหนจะ on air คะ อัปบีดยังมีอยู่นะคะ ตามเข้าไปดูได้เลย สวัสดีพี่นุชหน่อย
สวัสดีครับ
ตอนแรกโบจะออกกำลังกายกับพี่นุชพรุ่งนี้แต่พี่นุชเทอะพี่นุชมีนัดตอนแรกนัดกันแล้วว่าจะออกกำลังกายเนี่ยประจานประจานพี่ก๊อตดื้อไหมพี่ก๊อตดื้อไหมคะ
ไม่
เรียกใช้คำว่ากวน จุดจุดจุด
กวนตีน
จริงๆ ทุกคนที่แบบ ที่เคยได้เจอก๊อตนะคะ ที่ได้สนิทกับก๊อตแบบในระดับหนึ่งอะจะพูดเป็นเสียงเดียวกัน จริง แล้วจะเข้าใจโบตอนแรกก็เหมือนจะแบบเอ้ยโบดีเนาะแต่พอสักพักอืมเข้าใจเราโบเออเออ you เก่งเนาะ
โอ้ยเอาดีเข้าตัวเอาช่วยให้คนนี้
I ไม่เคยบอกเลยว่าเอาช่วยอยู่ I ไม่ได้พูดถึงอยู่ในทางที่แย่เลยนะเมื่อกี้
อืม
พี่ก๊อตยิ้มให้หน่อย ขอสามคำสำหรับพี่ก๊อตออกสื่อไม่ได้คำเนี้ย
เฮ้ยอย่าโดน
โอ้หมากคิมน่าจะยุ่งมั้งไม่น่าจะมาได้หรอก
โทรหามันดิ
อ่ะลองดู
ไปร้อนเลยไม่อยู่หรอกไอ้หมากน่าจะอยู่ต่างจังหวัดเปล่า
ไม่รู้
เห็นอยู่ต่างจังหวัดอยู่เนี่ย
ไม่รู้ พี่ก๊อตน่ารัก อืม อืม
ใช่ใช่ก็รู้จักเขาอยู่เหมือนกันพี่ก๊อต
เพิ่งทานข้าวเสร็จเองค่ะ <laughs> วันนี้ดื่มเบียร์พลัสก่อนออกกำลังกายเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> เนี่ยแหละเคล็ดลับผิวดีหุ่นดีไอ้ยะ tie-in รู้จักคิมมี่มันอะโอ้นานแล้วนะ ในบรรดาเพื่อนๆ แก๊งนี้น่าจะสิบสิบปีได้แล้วอะคิมคิมคิมนาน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 
สามสิบกว่าปีแล้วบอกว่า
ไอไม่ไอไม่ได้เจอนานตั้งแต่เกิดเลย
อืม โอเค
Hallo, Grüße aus Deutschland.
Google Schreiber Un Enter Augenblick.
เบฟมีคนบอกว่าปากไอ้น่าจุบอะ
เขาพูดถูก
<laughs>
เห็นด้วย ใครผู้หญิงผู้ชาย
ชอบเวลาที่พวกพี่กัดกัน
อืม
กัดกัน
ไม่ใช่หมานะคะหนู
Hi Bo, hi Jirayu. Have a wonderful weekend and stay safe.
Thank you so much.
Thank you. You too. พี่ก๊อตไม่สนใจพี่โบค่ะ
Yeah, I'm working.
เบฟเดี๋ยวเราจะไม่ได้เจอกันแล้วเว้ยอยู่แบบแบบอยู่กับปัจจุบันกับไอหน่อยได้ปะ
นี่ไง
คืออันเนี้ยคืออยู่ทำที่บ้านก็ได้อะไอไอ้ไม่ได้อยู่กับยูที่บ้านนะเว้ย
ก็ ไม่ได ไม่ได้ไอต้องส่งเขาคืนนี้
ใคร
ไอก็ส่งพี่คิว
ทำไมบอกเขาไปว่าอยู่กับไอเว้ย
ไอต้องส่ง โอเค
บอกเขาว่าเดี๋ยวค่อยทำงาน
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเคโอเค
เมื่อไหร่จะได้ดูอัมพลใกล้แล้วค่ะ รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ รออดใจรออีกนิดนึง พี่ก๊อตเล่นบทพี่แสนใส่พี่โบที โอ้ย ยังไงโน
ได้เลย แสงมันมีคมแฝกตีแม่งเข้าหัวนะฮะ
เอ้ยเอ้ย
ตีเข้าหัว ฮะ
แสนเขาไม่เล่นกันอย่างนี้
บ้า ไอ้บ้า ฮะสมมุติโบเป็นไอ้นี่โบเป็นไอ้กันไอ้กัน
เออ ไม่เอา
กัน ตายตายเถอะ
ล้างมือยังไงเหม็น
เผื่อมันเกาตีนด้วย
แบบ
โอเค
ช่วงโควิดอยู่แต่บ้านเลยกลับไปดูเรื่องคมแฝกค่ะ เพิ่งดูจบไปไม่นานนี้เองอู้
ขอบคุณครับ
น่าจะว่าง ผมไม่ได้มาขวางพี่ แต่ผมมาอยู่ข้างๆพี่
อ๋ออัมพลพูดใช่วะเออใช่อัมพลพูดอัมพลพูด ไอไม่ได้พูดอัมพล ผมไม่ขวางพี่แต่ผมอยู่ข้างพี่ แล้วพูดเลยต่อนะ
บทยูไม่ใช่บทไอ เล่นบทคุณอัมพลหน่อยอ่ะเอออัมพลอัมพลอัมพลเข้ามาเว็บอัมพล แสนปล่อยไป มาคนมา
อัมพลเหรอ อัมพลจะทำยังไงอ่ะ
เอาอัมพลตอนตอนอยู่กับ
น้ำพิงเหรอ
อ่ะไม่เอาตอนอยู่กับพ่อนะ
อำพลตอนอยู่ กับเอ่อน้ำพิงอ๋อโอเค อำพลมันก็จะ มันจะมองน้ำพิงด้วยรอยยิ้มตลอด แต่ในซีนมันยังไม่มีอะไรแบบนี้ มันไม่ได้นั่งใกล้กันขนาดนี้ในเรื่อง
นี่สมมติไงสมมติ
อืม โหอยู่ไม่มีความน้ำพิงอ่ะ
ทำไมไม่รู้เป็นไง
ไปปะไปปะ
บอกมาบอกมาแล้วพี่เป็นไง character มาห้าสี่สามสอง let's go
อ่า
ใช่ค่ะโบชอบอัมพลค่ะ อ่าลิลิ นี่เราไปกับลิลิเลย ดูซิเป็นไงใกล้ออกแล้วลิลิรับด้วย อุ้ย
อยู่ไปเชิญใครเข้ามา เดี๋ยวเขาก็โพ่งมาหรอก
I'm sorry ลิ น้ำพิงอะไรจะฝรั่งเบอร์นี้ decline ทำไมคะลิลิเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดน
ก่อนว่ามันขี้อยู่ใช่ไหม
decline ทำไมลิ
มันต้องเล่นในห้องน้ำอ่ะ แล้วมันก็ยังแบบล้างตูดไม่เสร็จแล้วมันก็ต้องแบบ ต้องแบบหุยหุย
แกฟ้าอยู่
เออเห็นนะเห็นนะโถ
ก็หาอะไรมาคุม เอ๊ะ ชวนแล้วค่ะคิมน่าจะยุ่งค่ะ ไม่ได้บอกนางล่วงหน้านางน่าจะทำอะไรสักอย่างอยู่ละ ง่วงแล้วเหรอ
ใช่ ยูพูดจนลิงหลับอ่ะ
ทุกคนคะหลังจากนี้นะคะโบจะไม่ลงรูปแบบหรือวิดีโอน่ารักน่ารักของคุณก๊อตจิรายุอีกต่อไป เราจะเห็นอีกมุมหนึ่งของเขาเขาชอบแกล้งเราแล้วมีจริงๆอะเขามีวิดีโอน่ารักน่ารักของเราเยอะเขาก็จะเลือกลงวิดีโอแบบแบบแบบเนี้ยเนาะเพราะฉะนั้น
โอ้ น้อยไม่มีวิวน่ารักของยูเลย <laughs> ลองคิดดิ
<laughs> เดี๋ยว พี่ก๊อตเป็นลิง <laughs> พี่นุช
พูดเป็นลิงพูดเป็นลิงง่วง
แม่แม่ซอมสวัสดีค่ะ Ich vermisse dich นั่งอยู่เยอรมัน
ใคร
พี่ส้ม
ส้มพี่ส้มไหน
พี่ส้มโมย ไม่ม่วง
อ๋อคูเปอร์เชียบ
คู่กับช่วยบอกใช่ใช่ เรามีคลิปน่ารักน่ารักของโบก๊อตเหมือนกันนะ
อืม
ลุงมีคลิปอะไร ลุงเราก็มีคลิปน่ารักน่ารักของแกเหมือนกันนะ
แต่ลุงลุงคงจำรูปที่ก็ที่โบส่งให้ได้ I miss you อะ
I miss you mama
รูปเนี่ย
รู้ไหม โอ๊ยจำแบบไม่ลืมเลยอะ โอเคทุกคน ลิงหลับละ นั่งดีๆแวะ
อะไร
นั่งดีๆ โอเค ทุกคนทักทายแค่นี้ละค่ะ
ไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
มาเที่ยวปารีสมาหาแม่นะแม่จะอยู่ยาวเลยเหรอ แม่ไม่กลับไทยแล้วเหรอ เดี๋ยวไว้ถ้าหนูไปยุโรปแล้วแม่อยู่เดี๋ยวพาไป เพราะว่านี่เดี๋ยวพาคนนี้ไปเที่ยวเยอรมันเดี๋ยว โอเค 안녕하세요 บาย mini heart เลย mini heart.